ซื่อเล้าพากันอ้างว่าคลิปวิดีโอนักท่องเที่ยวลองนำแมนยูทีประเทศเลราแต่ที่จริงแล้วแมนยูทีประเทศไทยโดยในเมื่อบรรที่ผ่านมาคลิปนักท่องเที่ยวขี่ห่วงยางลองนำยูทีแม่น้ำแห่งหนึ่งก็เป็นทีให้ความสนใจขนาดสําหรับคนลราพอสื้อสำนักข่าวออนไลน์ของลราหลายสื่อ ไลมีการโพสต์คลิปวิดีโอที่มีนักทองเที่ยวส่วนส่วนใหญ่จะเป็นนากทองเที่ยวต่างประเทศที่กำลังลองนำโดยการขี่ห่วงยางหรือว่ากงเบงถาว่าแปลเป็นภาษาลาวซึ่งมีนักทองเที่ยวจำนวนมากอยู่ภายในคลิปซึ่งแน่นอนคนลาวเมื่อได้เห็นและคิดว่าอยู่ที่ประเทศลาวคนลาวก็ดีใจแน่นอนที่ว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศลาว หลายแบบนั้นโดยซื้อออนไลน์ของเรล่าได้อ้างว่าสถานที่ในเขียบนั้นแมนยูทีแม่นำซองเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์สอปปอ,ปอลาวยกตัวอย่างเพจที่มิซื้อว่ากระจายข่าวซึ่งเพิ่นได้โพสต์เอาไว้ว่านี่แมนภาพเศร้าต่างซาติกําลังลองกงเบงอยู่ซ้ายนำซองของเมืองวังเวียงแลนงาม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ว่าซื้อสำนักข่าวออนไลน์ของเาราเลยพากันโพสต์หรือว่าพากันเขียนข่าวแต่ที่จริงแล้วสถานที่ที่ว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศอยู่นั้นแมนอยู่ที่แม่น้ำปายอําเภอปายจังหวัดแม่หอ่องสอนประเทศไทยซึ่งคลิปวิดีโอต้นสวับแมนมาจากติ๊กตอกท่มิซอว่าโลลิต้าซิปมังซึ่งเป็นคนไทย โดยผู้ใช้ติ๊กตอกลังกาวยืนยันว่าเหตุการณ์ภายในคลิปแม่เกิดขึ้นอยู่ที่แม่น้ำปายอำเภอปายจังหวัดแม่หองสอนประเทศไทยซึ่งเพิ่นได้กล่าวว่านักท่องเที่ยวมากจะเข้าวห่วมทั่วล้อยนำทีเอิ้นว่าทิปซี่ทูบิงซึ่งจะมีการจัดขึ้นทุกวันอังคารและวันศุกร์โดยเพิ่นยังได้กล่าวเติมอีกว่า ข่อยไปสวยเอื้อยของคอยอยู่บอนนั้นคอยเห็ดน,นักท่องเที่ยวจำนวนหลายกำลังม่วนสนุกสนานอยู่คอยจึงจับโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อบันทึกภาพเหตุการณ์นั้นทิปซีทูบิงแม่นเป็นสุดยอดกิจกรรมยามกลางเว้นที่นักท่องเที่ยวจะลองลอยไปตามซ้ายน้ำพร้อมกับดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล กิจกรรมที่ค่กันสามารถเพิดอเพื่อนได้ยู่ที่ประเทศเล้าโดยสพออยู่ที่เมืองทองเที่ยวอย่างวังเวียงซึ่งเป็นสาเหตุที่เศร้าเล่าจำนวนหลายระบุสถานที่ในคลิปวิดีโอพิษ่าอยู่ที่วังเวียงก่อนที่จะมีการแท่ในโดกโซเชียลซึ่งหลังจากที่ว่าความจริงไล่ปรากฏออกมาสื่อสำนักข่าวลักของประเทศเล้าก็พากัน ลายงานเกี่ยวกับเดืองนี้ว่าสถานทีในคลิปบอแมนยูทีแม่น้ำซองเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ประเทศเลาวแต่ว่ายูทแม่นำ้ำปายอำเภอายจังหวัดแม่หอ่องอนประเทศไทยซึ่งหลังจากที่เศ้าเล่าได้หูความจริงแล้วเขาเจ้าจะมาแสดงค้ำคิดเห็นแนวใดเดี๋ยวเฮานี่ไปเบิงและไปฟังนำกันเลย คำคิดเห็นที่หนึ่งเพื่อนในแสดงคำคิดเห็นเอาไว้ว่าคนโพสลงไปก๊อปปี้วิดีโอมาแล้วเซ็กอินอยู่ทีวังเวียงเหตุให้คนเข้าใจพิษว่าอยู่วังเวียง้วก็มีค้นทีวาเสือปักใจเลยวาสถานที่อยู่ภายในขิปวิดีโอนั้นอยู่ทีวังเวียงอีดีเซิงคำคิดเห็นนี่เพื่อนในมาตอบกลับคำคิดเห็นตัวที่หนึ่งวาอยู่แล้ว พอไรยินเสียงพนักงานบริการห้องล่มกันเป็นผ้าซาลาวลองฟังเบิงแม่แต่ว่าก็ยังดีที่ว่ามีผู้ที่มาแสดงคำคิดเห็นตอบกับคำคิดเห็นตัวที่สองนั่นว่าอำเภอปไปอยู่ทางแม่ห้องซ้อนทิศตะเวนโต๊กเสียงเหนืออยู่ไทยเดอร์ยืนยันบอแมนอยู่วังเวียงลาวคำคิดเห็นต่อมา รรมศาติสู่วังเวียงบรายซำแต่นักทองเที่ยวติดใจการบริการของคนไทยหลังจากมีคนมาตอบกับคขาคิดเห็นนี่ว่าสิคิดยังแต่ขนาดคนเ่าตอนอยู่บ้านขี่ไล่ขี่ไล่บาดไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยปีเดียวกลับมายามบ้านผู้เบ้าเต็มเฮือน คำคิดเห็นต่อมาคำคิดเห็นนี่เพิ่นหนี่ก็ยังเสือวานในคลิปวิดีโอนั้นแมนยูทีวังเวียงซึ่งเพิ่นมาแสดงคําคิดเห็นเอาไว้ว่าออนซ่อนเนาะวังเวียงคือคักอีกนะเดอ้อพี่น้องดีใจน้ำเศร้าเมืองวังเวียงคําคิดเห็นต่อมาเป็นตะมวนคักคากพี่น้องเฮาควรเอามาใส่บริการแขกบ้านเฮาพอแขกต่างประเทศเขาเจ้ามาก ในการจัดกิจกรรมมวลม,วน,มวนแบบนี้คำคิดเห็นต่อมาเห็นในติ๊กตอกผัดเขียนว่าวังเวียงอุตสาดีใจคำคิดเห็นต่อมาโดยคำคิดเห็นนี่เพิ่นกันยังเสือว่าสถานทีในเขียบนั้นแมนอยู่ที่วังเวียงโดยเพิ่นมาแสดงคำคิดเห็นว่าแอดไปเสือมาดีด่าวาคือว่าบอแมนวังเวียงสงสัยแอดยังเมาค้างอยู่ คำคิดเห็นของคนลาวคนต่อมาคำคิดเห็นนี่แมนเพิ่นนี่มาบอกเนาะว่าบอแมนว่างเวียงเดอพี่น้องจังหวัดแม่ห้องซอนประเทศไทยคำขดเห็นต่อมามีคนเล่าไปเที่ยวน้ำลายอยู่เนาะไละยินเสียงคนลาาคำคิดเ็นต่อมาคำคิดเห็นนี่เพิ่นไหนมาบอกว่าเป็นยังนักทองเที่ยวจึงมากไปเที่ยวอยู่ทีประเทศไทยซซ่งเพิ่นไหนมาสแสดงคำคิดเห็น เอาไหว้วาหนึ่งบรดีการดี 2. ซื่อชัดจริงใจบอสวยโอกาสเอาเปรียบนักท่องเที่ยวสกินเถือละน้อยแต่กินได้แบบเงีวนานคือปวกกินไม่ดีกวัวกินเถือเดียวอิ่มเถือเดียวเถือต่อไปอดคำคิดเห็นต่อมาเขาบอเอาเปรียบนักท่องเที่ยวบรดีการดีอาหารบอรแพงคือบานเหา่า มาต่อที่คำคิดเห็นต่อมาไล่ได้ลักอันดับหนึ่งของไทยก่อแม่นนักทองเที่ยวเล้าหนาจเจ้าแบบอย่างคำคิดเห็นต่อมาเล้าเฮาควรจัดแบบนี้ปีละหนึ่งหาสองเถื่อเพื่อดึงดูดการทองเที่ยวปล่อยกงเบงลองตามล่ำนำซ่องเลยคักดีมาต่อที่คำคิดเห็นต่อมาประเทศเล้าเฮานักทองเที่ยวเริ่มหาย พอการบริการคลองบ้านเฮาเองมาต่อที่คำขดเห็นต่อมาปานนั่นวาอยู่วังเวียงดีใจมดลงข่าวข่าวขดตัวบอดีเด้ออันนี้ก็เป็นคำคิดเห็นของซาวล่าที่มาแสดงคำคิดเห็นไว้ซึ่งแอดมินก็ขอยืนยันว่าสถานที่ภายในคลิปวิดีโอนั่นแมนยูทีแม่น้ำปายอำเภอปายจังหวัดแม่ห้องสอนประเทศไทยเนาะ บอแมนยูทีเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันร์ทประเทศลาวคือลังทีไล์สำหรับข่าวออนไลน์ไล่ออกข่าวไปก่อนหน,น้านี้ซึ่งทุกทานคิดเทนแนวใดเกี่ยวกับเดือนนี้แสดงคำคิดเทนบอกกันได้ขอขอบใจมืทุถุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮาหนีมาเจอกันไหมในคลิปหนาะ